วันนี้โตโต้ได้อะไรคะนำเสนอเมนูปลาดิบด้วยค่ะพี่น้องค่ะปลาฮาริ่งค่ะ เป็นปลาที่นิยมกินดิบของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ มันมันเลี่ยนเลี่ยนนัวนัวๆด้วยกันกับโตโต้ด้วยจ้า สวัสดีค่ะ พบกับช่องเทยไทยในฮอลแลนด์พาเลาะพากินอีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ขู่สุขคนเด้อจ้ารอบๆโลกเลยนะคะ วันนี้โตโต้ได้เมนูอะไรมาเสนอคะ ปลาดิบค่ะพี่น้องขา อยู่อีสานไม่กินปลาดิบแต่มาอยู่เมืองนอกกินปลาดิบดีดีนะคะ ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะจ๊ะอันนี้คือปลาฮาริ่งค่ะ เป็นปลาที่นิยมกินดิบของคนฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์นะคะ เนื้อก็จะรู้สึกว่ามันเงียบๆหน่อยหนึ่งนะคะ แต่รสชาติก็จะเค็มๆนัวๆนะครับพี่น้องคะถ้าเราไปตามตลาดหรือว่าตลาดนัดตลาดสด ส่วนมากเราก็จะเห็นพวกฝรั่งวัยรุ่นไม่วัยรุ่นเวลาเขาพักเบรกการทำงาน มาเดินตามตลาดก็จะเห็นแผงปลาขายนะครับพี่น้องค่ะแล้วคนที่นี่เขานิยมกินดิบค่ะโตโต้ก็เลยอยากกินดิบให้ดูนะคะวันนี้ค่ะ แล้วก็เคี่ยง เขาเรียกว่าไงนะ เครื่องเคียงค่ะ ก็จะมีอันนี้แหละค่ะก็จะมีหอมหัวใหญ่หั่นนะคะพี่น้องขานี่ค่ะ หอมหัวใหญ่หั่นค่ะเขากินกับนะคะ อืม อืม นัวอยู่ค่ะ โตโต้ชอบอยู่ค่ะ แต่แฟนโตโต้ไม่ชอบนะคะไม่ใช่ว่าคนฮอลแลนด์ก็จะชอบกินปลาอันนี้ทุกคนค่ะ แต่ถ้าว่าเราจะทำสุกเราก็ทำได้นะคะขออภัยค่ะล่วงค่ะโอ้ตายห่า ถ้าเราจะทำสุกก็ทำได้ครับเพราะว่าปลานี้ถ้าโดนความร้อนแล้วก็จะเนื้อแข็งทันทีนะคะเนื้อจะแน่นเข้าเหมือนปลาทูนะคะเหมือนปลาทูบ้านเราโตโต้เคยเอามาต้มแล้วเหมือนกันค่ะ มาต้ม ตำน้ำพริกเหมือนกันต้มใส่ซุปมะเขือใส่ซุปขนุนอะไรอย่างนี้ก็ทำได้ครับพี่น้องครับโตโต้ก็ดัดแปลงบางครั้งโตโต้ก็มาหั่นนะคะ หั่นตัวดิบๆนี่แหละค่ะตำใส่แตงใส่มะละกอนี้ก็อร่อยไปอีกแบบด้วยค่ะพี่น้องค่ะ อืม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะก็มีแต่กินปลาดิบโชว์นี่แหละครับพี่น้อง อร่อยอยู่ค่ะ เราก็ดัดแปลงไปบางครั้งโตโต้ก็หั่นนะคะหั่นใส่ไข่แล้วก็เจียวก็ทำได้เหมือนกันค่ะ นี่แหละค่ะเนื้อมัน เป็นประมาณนี้นะคะเขาถลกหนังถลกอะไรมันออกหมดแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ แซ่บนัวดีอยู่ค่ะ นี่ค่ะเนื้อมันค่ะ มีปลาชนิดนี้ ชนิดเดียวนะคะที่เขานิยมกินดิบค่ะ ปลาอย่างอื่นก็กินสุก แต่ปลาฮาริ่งนะคะของขึ้นชื่อของประเทศเนเธอร์แลนด์ นิยมกินดิบกันค่ะ ก็ลองดูนะคะถ้าไม่เชื่อก็ search ดูในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ ว่าเป็นปลากินดิบหรือเปล่าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ๊ะค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะเดี๋ยวโตโต้จะกินต่อค่ะ